รวมถึงการจัดชุดตรวจสุ่มตรวจสร้างโรงทานดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนจะมีการครับ ในมาตรการที่ 5 ในมาตรการประชาสัมพันธ์รณรงค์ภายใต้คำขวัญว่า รณรงค์ให้ใช้รถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัยรณรงค์ให้ประชาชนเล่นน้ำสงกรานต์ในโซนนิ่งครับ ประชาสัมพันธ์เรื่องจุดอันตรายเฉินให้สำนักงานสาธารณสุของค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสื่อสารการสั่งการและการประสานงานช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีที่ผ่านมาพบว่าจากพฤติกรรมของผู้ขับขี่ยานพาหนะเป็นส่วนใหญ่เกิดจากความประมาท ประกอบไปด้วยการควบคุมการเมาสุราแล้วขับขี่ประกาศให้พื้นที่เล่นบัตรตักเตือนและยึดรถไว้ก่อน มาตรการบังคับใช้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บนทาง แผนงานดำเนินการประกอบด้วย4ระดับจังหวัดอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เส้นทางสายหลักสายรอง และกระสุนขององค์กรปกครองตั้งจุดตรวจ 32 จุดตรวจนะครับแล้วก็ อยากให้ที่ประชุมพิจารณาในวาระต่อไปนะครับเพราะว่า 19 อำเภอที่ 20 อำเภอนั้นชุมชนหมู่บ้านมีจำนวน 613 จุดนะครับงาน 84 หน่วยนะครับ 2556 นะครับซึ่ง คณะกรรมการจังหวัดเป็นประธานกรรมการรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นกรรมการ